สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่าน วันนี้หมอจะมาบอกความจริงข้อหนึ่ง ที่ผู้ชายไทยใบในเมื่อคนที่อายุเกินเสามือปี ยังไม่รู้ค่ะ นั่นคือมีท่าบริหารง่ายๆ แค่วันละบ้านาทีที่สามารถช่วยเรื่องการแข็งตัวความแกร่ง และความมั่นใจในห้องนอนได้จริง ๆ ไม่ใช่ยาวิเศษ ไม่ใช่อาหารเสริมราคาแพง แต่เป็นวิธีที่วิทยาศาสตร์รับรองมานานแล้ว แต่คนไทยเราไม่ค่อยพูดถึงกันค่ะ หมอพิมพ์เอินดาสุวรรณ เป็นแพทย์เฉพาะทางระบบทางเดินปัสสาวะ มีประสบการณ์มากกว่าหมื่นลำปีค่ะ ตลอดเวลาที่ผ่านมา หมอได้เรียนรู้ว่าความมั่นใจของผู้ชายนั้นเชื่อมโยงกับสุขภาพโดยรวม และสุขภาพทางเพศ ก็เป็นส่วนสำคัญมากๆของเรื่องนี้ค่ะ หมอเข้าใจนะคะว่าเรื่องพวกนี้คนไทยเราไม่ค่อยพูดกันตรงๆ บางทีก็เขินอาย บางทีก็ไม่รู้จะถามใคร แต่วันนี้หมอขอเป็นเหมือนหมอประจำครอบครัวมาคุยกันแบบกันเองเลยนะคะ เรื่องที่การแข็งตัวเปลี่ยนแปลงไปตามอายุนั้น เป็นเรื่องปกติมากๆค่ะ ไม่ต้องอายเลย และพี่น้องทุกท่านไม่ได้เผชิญปัญหานี้คนเดียว มีผู้ชายไทยหลายล้านคนที่กำลังเจอเรื่องเดียวกันค่ะ แต่ข่าวดีคือมีวิธีที่เราสามารถทำได้เองที่บ้าน ไม่ต้องไปหาหมอบ่อยๆ ไม่ต้องกินยาแพงๆ และได้ผลจริงค่ะ ก่อนอื่นเลย หมอต้องอธิบายให้เข้าใจก่อนว่า มีปัจจัยหลายอย่างที่ส่งผลต่อการแข็งตัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความดันโลหิตสูงเบาหวานสุขภาพ หัวใจและหลอดเลือดความเครียด และแม้แต่ยาบางชนิดที่คุณลุงคุณป้าทานอยู่ทุกอย่าง ล้วนมีผลทั้งนั้นค่ะ แต่สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือกล้ามเนื้อชุดหนึ่ง ที่เรียกว่า กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน หรือที่ฝรั่งเรียกว่า pelvic floor muscles นั้นมีบทบาทสำคัญมากในเรื่องนี้ค่ะ หมอขออธิบายให้เห็นภาพชัดๆนะคะ กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานคืออะไร หลายคนถามหมอมาว่าไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน หมอจะอธิบายแบบง่ายๆเลยค่ะ ลองนึกภาพว่ากล้ามเนื้อกลุ่มนี้เหมือนเปลวนที่ขึงอยู่ตรงก้นอ่าง ยึดจากกระดูกหัวหน่าวด้านหน้าไปจนถึงกระดูกก้นกบด้านหลัง กล้ามเนื้อกลุ่มนี้ทำหน้าที่รองรับกระเพาะปัสสาวะลำไส้ใหญ่ และที่สำคัญคือมีส่วนควบคุมการแข็งตัวของอวัยวะเพศด้วยค่ะ ทีนี้มาถึงเรื่องที่หลายคนเข้าใจผิดค่ะ ท่าบริหารที่หมอจะสอนวันนี้ เรียกว่าท่าคีเกลหรือ Kegel exercises ค่ะ หลายคนคิดว่าท่านี้มีไว้สำหรับผู้หญิงเท่านั้น โดยเฉพาะหลังคลอดลูก แต่ไม่ใช่เลยค่ะ ท่านี้สำคัญสำหรับผู้ชายเหมือนกันและสำคัญมากๆ ด้วยค่ะ จากประสบการณ์ของหมอ ผู้ชายไทยส่วนใหญ่ไม่รู้เลยว่าท่าบริหารนี้ช่วยเรื่องการควบคุมปัสสาวะสุขภาพต่อมลูกหมาก และที่เราจะคุยกันวันนี้ คือช่วยเรื่องความแข็งแกร่งในการแข็งตัวค่ะ ขั้นตอนแรกที่สำคัญมากคือการหากล้ามเนื้อให้เจอก่อนค่ะ เพราะถ้าใช้กล้ามเนื้อผิดมัดออกกำลังไปก็ไม่ได้ผล หมอจะสอนวิธีหาให้ค่ะ ง่ายมากเลย ลองนึกภาพว่าคุณกำลังปัสสาวะอยู่แล้ว ต้องการหยุดกลางคันกล้ามเนื้อที่คุณใช้บีบเพื่อหยุดปัสสาวะนั้น ก็คือกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานค่ะ หรือลองนึกภาพอีกแบบ เหมือนกับว่า คุณกำลังพยายามกลั้นผายลมกล้ามเนื้อที่คุณบีบเกร็งตอนนั้น ก็คือกล้ามเนื้อกลุ่มเดียวกันค่ะ ที่ต้องระวังคือหลายคนทำผิด โดยไปเกร็งกล้ามเนื้อ หน้าท้อง กล้ามเนื้อต้นขา หรือกล้ามเนื้อก้นแทน อันนี้ไม่ถูกต้องนะคะ การบีบกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานที่ถูกต้องนั้น เป็นการบีบจากภายใน เป็นความรู้สึกเหมือนยกขึ้นข้างใน ไม่ใช่การเกร็งกล้ามเนื้อภายนอกที่เห็นได้ค่ะ คุณสามารถลองทำได้ทั้งตอนนั่งนอนหรือยืนเลยค่ะ ทีนี้หมอจะอธิบายให้เข้าใจว่าทำไมการบริหารกล้ามเนื้อนี้ถึงช่วยเรื่องการแข็งตัวได้ค่ะ มันเกี่ยวข้องกับ สาม เรื่องหลักๆ คือการไหลเวียนเลือดสุขภาพเส้นประสาท และการกักเก็บเลือดในอวัยวะเพศค่ะ อธิบายให้เห็นภาพนะคะ เวลาที่เกิดการแข็งตัวเลือดจะไหลเข้าไปในเนื้อเยื่อ ฟองน้ำของอวัยวะเพศ และเพื่อให้การแข็งตัวคงอยู่ได้เลือด ที่เข้าไปนั้นต้องถูกกักเก็บไว้ ไม่ให้ไหลออกมากล้ามเนื้อ อุ้งเชิงกราน โดยเฉพาะกล้ามเนื้อที่เรียกว่า Bulbocavernosus และ Ischiocavernosus นั้นทำหน้าที่เหมือนปั๊มที่ทรงพลังค่ะ เมื่อกล้ามเนื้อเหล่านี้แข็งแรงและกระชับดี มันจะบีบอัดหลอดเลือดดำที่จะพาเลือดออกจากอวัยวะเพศ ทำให้เลือดถูกกักเก็บไว้ข้างในได้ดีขึ้น ผลลัพธ์คือการแข็งตัวที่แข็งแกร่งขึ้นและคงอยู่ได้นานขึ้นค่ะ หมอชอบเปรียบเทียบว่ามันเหมือนการสร้างฐานรากที่แข็งแรงให้บ้านค่ะ ถ้าฐานรากแข็งแรงทุกอย่างที่อยู่ข้างบน ก็จะมั่นคงทำงานได้ดีขึ้น มีความเสถียรและแข็งแกร่งมากขึ้น กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานก็เป็นฐานรากของสุขภาพทางเพศของผู้ชายเช่นกันค่ะ ถ้าพี่น้องท่านใดกำลังรับชมอยู่จากกรุงเทพเชียงใหม่ ขอนแก่นหาดใหญ่หรือจังหวัดไหนก็ตาม ช่วยคอมเมนต์บอกหมอหน่อยนะคะ ว่ามาจากที่ไหน หมอจะได้ทักทายเป็นการส่วนตัวในวิดีโอถัดไปค่ะ หมอรู้สึกดีใจมากที่เรามีชุมชนคนไทยที่ห่วงใยสุขภาพร่วมตัวกันอยู่ตรงนี้ค่ะ นอกจากเรื่องการกักเก็บเลือดแล้ว การบริหารกล้ามเนื้อเหล่านี้ยังช่วยปรับปรุงความไวของเส้นประสาท และการประสานงานในบริเวณอุ้งเชิงกรานด้วยค่ะ ลองนึกภาพว่าเหมือนการจูนเครื่องดนตรีให้เสียงดีขึ้น การทำงานของเส้นประสาทที่ดีขึ้น หมายถึง ความรู้สึกที่ดีขึ้น การควบคุมที่ดีขึ้น และการแข็งตัวที่ตอบสนองไวและแข็งแกร่งขึ้น เมื่อต้องการคะ สิ่งนี้ไม่ได้ ส่งผลแค่เรื่องความแข็งเท่านั้น แต่ยังรวมถึงจุดสุดยอดที่ดีขึ้น และความพึงพอใจทางเพศ โดยรวมด้วยคะ หมอต้องพูดตรงๆ ตรงนี้เลยนะคะ เพราะหมอเห็นคำถามนี้เยอะมาก หลายท่านถามว่าท่าบริหารนี้จะช่วยเพิ่มขนาดได้ไหม หมอต้องบอกความจริงค่ะว่า ขนาดทางกายวิภาคนั้นไม่สามารถเพิ่มได้ด้วยการออกกำลังกายค่ะ ไม่มีท่าบริหารไหนไม่มียาอะไร ที่จะทำให้ขนาดเพิ่มขึ้นถาวรได้ สิ่งที่เราทำได้คือการทำให้การแข็งตัวเต็มที่ แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่ร่างกายเราจะทำได้ และนั่นคือสิ่งที่ท่าบริหารนี้ช่วยได้ค่ะ เลือดไหลเวียนดีขึ้น แข็งแกร่งขึ้น ควบคุมได้ดีขึ้น ทำให้การแข็งตัวเต็มที่ และมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ และประโยชน์ไม่ได้หยุดแค่เรื่องการแข็งตัวนะคะ กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานที่แข็งแรง ยังช่วยเรื่องการควบคุมกระเพาะปัสสาวะด้วยค่ะ ช่วยปัญหาปัสสาวะเล็ดหลังฉี่เสร็จ หรือความรู้สึกปวดฉี่กะทันหันที่หลายท่านประสบอยู่ และยังช่วยเรื่องการหลั่งเร็วได้ด้วยค่ะ โดยให้คุณควบคุมกระบวนการหลั่งได้ดีขึ้น เรียกได้ว่าเป็นชัยชนะรอบด้านสำหรับสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีของผู้ชายเลยค่ะ ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วค่ะ หมอจะสอนท่าบริหารบานาทีที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ ความสม่ำเสมอคือกุญแจสำคัญนะคะพี่น้อง ท่าบริหารนี้ออกแบบมาให้ทำได้เร็วง่ายต่อการผสมผสานเข้ากับชีวิตประจำวัน และได้ผลดีมากๆค่ะ ตั้งเป้าไว้วันละบานาที แค่วันละครั้งเท่านั้นค่ะ คุณสามารถทำได้ทุกที่เลยค่ะ จะนั่งที่โต๊ะทำงานนั่งในรถดูทีวีอยู่ที่บ้าน หรือแม้แต่ตอนสวดมนต์ไหว้พระก็ได้ค่ะ ไม่มีใครรู้ว่าคุณกำลังทำอยู่ เพราะมันเป็นการบีบกล้ามเนื้อภายในที่มองไม่เห็นจากภายนอก กุญแจสำคัญคือความสม่ำเสมอค่ะ เพราะเหมือนกล้ามเนื้อทุกส่วน กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานก็ต้องการการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อจะได้แข็งแรงและทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง การบีบช้าใช้เวลาหนึ่งนาทีค่ะ เราเริ่มต้นด้วยสิ่งที่หมอเรียกว่า การบีบช้าให้บีบกล้ามเนื้อ อุ้งเชิงกรานเบาๆ ยกขึ้นข้างในค้างไว้ประมาณบาถึงนำวินาที รู้สึกถึงการบีบนั้นให้ชัดเจน จากนั้นและตรงนี้สำคัญมากนะคะ ค่อยๆ ผ่อนคลายอย่างสมบูรณ์ ใช้เวลาผ่อนคลายเท่ากับเวลาที่บีบค่ะ อย่ารีบผ่อนการปล่อยอย่างสมบูรณ์นั้นสำคัญเท่ากับการบีบเลยค่ะ เพราะมันช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดี และกล้ามเนื้อฟื้นตัว ทำซ้ำประมาณเมื่อยถึงเมื่อยห้าครั้งค่ะ ขั้นตอนนี้ช่วยสร้างความทนทานและการควบคุมค่ะ หมออยากถามพี่น้องทุกท่านหน่อยค่ะ เพื่อจะได้สร้างเนื้อหาที่ตรงใจมากขึ้น คุณกังวลเรื่องไหนมากกว่ากันคะ คอมเมนต์เลขหมด ถ้าเป็นเรื่องการเพิ่มความแข็งแกร่งของการแข็งตัวหรือคอมเมนต์เลขห้าถ้าเป็นเรื่องการควบคุมปัสสาวะค่ะ ข้อมูลนี้จะช่วยให้หมอเข้าใจว่าพี่น้องต้องการข้อมูลเรื่องอะไรมากที่สุดค่ะ ขั้นตอนที่สอง การกราบพลิบเร็ว ใช้เวลาหนึ่งนาทีค่ะ ต่อมาคือการกราบพลิบเร็ว ซึ่งเน้นเรื่องความเร็ว และการตอบสนองให้บีบและผ่อนกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานอย่างรวดเร็ว นึกภาพเหมือนการกระพือปีกเร็วๆ หรือการยกขึ้นลงอย่างรวดเร็ว เหมือนสวิตช์ไฟที่เปิดปิดรัวๆค่ะ ทำแบบนี้ประมาณหนึ่งนาที เน้นการบีบเร็วและให้แน่ใจว่าปล่อยอย่างสมบูรณ์และรวดเร็ว หลังแต่ละครั้งที่บีบ ขั้นตอนนี้ช่วยเรื่องปฏิกิริยาตอบสนองที่รวดเร็ว ซึ่งจำเป็นสำหรับการแข็งตัวที่แข็งแรงค่ะ ขั้นตอนที่ สาม การบีบทนนานใช้เวลา หนึ่ง นาทีค่ะ สุดท้ายคือการบีบทนนานซึ่งช่วยสร้างความทนทานสำหรับการทำงานที่ยาวนาน ให้บีบกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน และค้างไว้นานเท่าที่ทำได้อย่างสบาย โดยไม่กลั้นหายใจนะคะ ตั้งเป้าไว้ที่เมื่อยถึงเมื่อยล่ำ วินาทีในตอนแรกแล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อแข็งแรงขึ้น จากนั้นผ่อนคลายอย่างสมบูรณ์อีกครั้ง ทำซ้ำบาถึงโบนครั้งค่ะ ขั้นตอนนี้ช่วยเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเพื่อผลลัพธ์ที่ยาวนานขึ้นค่ะ นั่นคือทั้งหมดค่ะ บานาทีทุกวันฟังดูง่ายใช่ไหมคะ และมันก็ง่ายจริงๆค่ะ แต่พลังของมันอยู่ที่ความสม่ำเสมอ และการทำอย่างถูกต้อง หมอขอสรุปอีกครั้งนะคะ นาทีแรก บีบช้าค้างบานำวินาที ปล่อยบานำวินาทีทำเมื่อยเมื่อยให้ ครั้งนาทีที่สอง บีบเร็วๆ รัวๆ เหมือนกระพริบตา นาทีที่สาม บีบค้างนานที่สุดเท่าที่ทำได้ทำบ้าบุญครั้งแค่นี้เองค่ะ แม้ว่าท่าบริหารเหล่านี้จะง่าย แต่ก็มีข้อผิดพลาดทั่วไปบางอย่างที่อาจลดประสิทธิภาพ หรือทำให้เกิดความตึงเครียดได้ค่ะ หมอจะบอกให้ระวัง ข้อผิดพลาดที่หนึ่ง การเบ่งลงอย่าเบ่งลงนะคะ เราต้องยกและบีบขึ้นไม่ใช่ดันลง นี่เป็นข้อผิดพลาดที่พบบ่อยมาก และจริงๆ แล้วอาจทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแอลง หรือก่อให้เกิดปัญหาอื่นๆ ได้ค่ะ ข้อผิดพลาดที่สอง การกลั้นหายใจให้หายใจปกติ และเป็นธรรมชาติระหว่างทำท่าบริหารค่ะ การกลั้นหายใจจะเพิ่มแรงดันในช่องท้อง ซึ่งส่งผลเสียและสร้างความตึงเครียดให้ร่างกายหายใจเข้าออกตามปกติเลยค่ะ ข้อผิดพลาดที่สาม การใช้กล้ามเนื้ออื่น ให้เน้นที่กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานเท่านั้นค่ะ หลีกเลี่ยงการเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้อง กล้ามเนื้อก้น หรือกล้ามเนื้อต้นขา ถ้ารู้สึกว่ากล้ามเนื้อเหล่านี้กำลังทำงานอยู่ แสดงว่าทำผิดวิธีค่ะ ท่าบริหารนี้เน้นการแยกกล้ามเนื้อเป้าหมายออกมาใช้งานเฉพาะค่ะ ข้อผิดพลาดที่ สี่ การทำมากเกินไปมาก ไม่ได้แปลว่าดีเสมอไปนะคะ โดยเฉพาะตอนเริ่มต้นให้ยึดตามท่าบริหารบ้านาทีต่อวันค่ะ เพราะการฝึกมากเกินไป อาจทำให้กล้ามเนื้อล้าหรือเจ็บได้ ค่อยๆ เพิ่มขึ้นเมื่อร่างกายพร้อมค่ะ และสุดท้ายหมอต้องพูดเรื่องสำคัญมากนะคะ แม้ว่าท่าบริหารคีเกลจะมีประโยชน์มาก และเป็นเครื่องมือที่ดีเยี่ยมสำหรับสุขภาพเชิงป้องกัน และสนับสนุน แต่มันไม่ใช่ยาวิเศษสำหรับทุกปัญหาค่ะ ถ้าคุณมีปัญหาการแข็งตัวที่เป็นอยู่นาน ปัญหาปัสสาวะที่รุนแรง เจ็บปวดระหว่างการแข็งตัว หรือรู้สึกไม่สบายในบริเวณอุ้งเชิงกราน สิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งคือ ต้องไปพบแพทย์หรือแพทย์ระบบทางเดินปัสสาวะทันทีค่ะ อาจจะมีภาวะสุขภาพที่เป็นสาเหตุอยู่เบื้องหลัง เช่นโรคหัวใจเบาหวาน ความเสียหายของเส้นประสาท ความไม่สมดุลของฮอร์โมน หรือแม้แต่ปัญหาต่อมลูกหมากที่ต้องการการดูแลจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญค่ะ การรักษาตัวเองโดยไม่พบแพทย์ในกรณีเหล่านี้อาจเป็นอันตรายได้ การวินิจฉัยและรักษาตั้งแต่เนิ่นๆ เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับสุขภาพระยะยาวที่ดีเสมอค่ะ อย่าลังเลที่จะไปขอความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญนะคะ มีคำถามจากพี่น้องหลายท่านที่ถามหมอมาว่า ถ้าทำท่าบริหารนี้ร่วมกับการออกกำลังกาย แบบคาร์ดิโอ หรือเปลี่ยนอาหารการกิน จะช่วยได้มากขึ้นไหม คำตอบคือ ช่วยได้มากค่ะ จริงๆ แล้ว หมอแนะนำให้ทำควบคู่กันเลย การเดินเร็ว วันละบ้ามือนาที หรือปั่นจักรยาน ว่ายน้ำจะช่วยเรื่องการไหลเวียนเลือดได้ดีมากค่ะ และอาหารที่อุดมด้วยสังกะสีแมกนีเซียม และสารต้านอนุมูลอิสระ เช่น ผักใบเขียว ปลาเถา และผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ก็ช่วยเสริมสุขภาพทางเพศได้เช่นกันค่ะ มีอีกคำถามหนึ่งที่หมอเห็นบ่อยคือ ถ้าไม่ได้มีเพศสัมพันธ์มาหลายปีแล้วจะเริ่มฝึกตอนนี้ยังทันไหม คำตอบคือทันแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ ไม่ว่าจะห่างหายจากเรื่องนี้มานานแค่ไหน ร่างกายของเราสามารถตอบสนองต่อการฝึกได้เสมอค่ะ กล้ามเนื้อสามารถแข็งแรงขึ้นได้ เลือดสามารถไหลเวียนได้ดีขึ้น และความมั่นใจก็กลับมาได้ค่ะ สิ่งสำคัญคือการเริ่มต้นและทำอย่างสม่ำเสมอค่ะ พี่น้องทุกท่านครับ การดูแลสุขภาพของตัวเอง แม้แต่ในเรื่องที่เราไม่ค่อยพูดกัน เปิดเผยเป็นสัญญาณของความเข้มแข็ง และการเคารพตัวเองค่ะ ในสังคมไทยเรา ผู้ชายมักจะเก็บเรื่องพวกนี้ไว้คนเดียว ไม่กล้าพูด ไม่กล้าถาม แต่การที่คุณมาดูวิดีโอนี้วันนี้ แสดงว่าคุณใส่ใจสุขภาพของตัวเอง และนั่นเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมมากค่ะ ท่าบริหารบานาทีต่อวันนี้ เป็นวิธีที่ง่าย แต่ทรงพลังมากในการลงทุน เพื่อความแข็งแกร่งในการแข็งตัวระยะยาว ความมีชีวิตชีวา และความเป็นอยู่ที่ดี โดยรวมค่ะ มันเกี่ยวกับการสร้างนิสัยสุขภาพพื้นฐาน ที่จะเพิ่มพลังให้คุณในทุกด้านของชีวิต ช่วยเพิ่มความมั่นใจและความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดค่ะจำไว้นะคะ ว่าท่าบริหารเหล่านี้จะได้ผลดีที่สุด เมื่อเป็นส่วนหนึ่งของการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ผสมผสานกับอาหารที่สมดุลการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอ สม่ำเสมอการนอนหลับที่ดี และการจัดการความเครียด ลองนึกภาพว่า เป็นการติดอาวุธ ให้ร่างกายด้วยเครื่องมือทุกอย่างที่จำเป็นเพื่อทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ หมอขอสรุปสั้นๆอีกครั้งนะคะ ท่าบริหารคีเกล บานาทีต่อวัน แบ่งเป็นบาขั้นตอน ขั้นตอนละหมดนาที นาทีแรกบีบช้าค้างปล่อย นาทีที่สองบีบเร็วๆรัวๆ นาทีที่สามบีบค้างนานๆ ทำทุกวันทำสม่ำเสมอ แล้วจะเห็นผลภายในโบนถึงเสาสัปดาห์ค่ะ ถ้าการพูดคุยในวันนี้ได้ให้พลังกับคุณและคุณ พร้อมที่จะดำเนินการอย่างกระตือรือร้นมากขึ้น เพื่อสุขภาพผู้ชายของคุณ นี่คือวิธีรักษาโมเมนตัมนี้ไว้ค่ะ กดไลค์วิดีโอนี้ตอนนี้เลยนะคะ เพื่อให้อัลกอริทึมแสดงวิดีโอนี้ให้ผู้ชายคนอื่นๆ ที่ต้องการข้อมูลนี้ได้เห็นด้วย กดติดตามช่องของเราและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดเคล็ดลับที่ใช้ได้จริง และมีหลักวิทยาศาสตร์รองรับ โดยเฉพาะสำหรับสุขภาพผู้ชายวัยเสามือขึ้นไปค่ะ ทิ้งคำถามหรือความคิดเห็นไว้ด้านล่างนะคะ หมออ่านทุกความคิดเห็นเลย และความคิดของพี่น้องมักจะเป็นแรงบันดาลใจให้หมอทำวิดีโอใหม่ๆค่ะ มีหัวข้อสุขภาพผู้ชายเรื่องไหนอีกไหมที่อยากให้หมอพูดถึงคะ ขอบคุณมากที่อยู่กับหมอในวันนี้ค่ะ ในวิดีโอถัดไป หมอจะพูดถึงเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง นั่นคือการดูแลสุขภาพต่อมลูกหมาก ควรตรวจเมื่อไหร่ และทำไมถึงสำคัญ เราจะลงลึกในแนวทางล่าสุดความเข้าใจผิดที่พบบ่อย และสิ่งที่ผู้ชายทุกคนต้องรู้เพื่อปกป้องต่อมลูกหมากของตัวเอง คุณไม่อยากพลาดวิดีโอนั้นแน่นอนค่ะ รักษาสุขภาพนะคะ ดูแลตัวเองดีๆ และควบคุมความเป็นอยู่ที่ดีของคุณต่อไป หวังว่าจะได้พบกันอีกในวิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ